สวัสดีครับสำหรับ Kidsจะทำในวันนี้นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการใช้ เครื่องมือ ไอ้เหี้ยเนี่ย Polygonal Lasso Tool นะครับ ของโปรแกรม Photoshop ไอโปรแกรมไอเครื่องมือเนี้ยเป็นการตัดรูปภาพออกนะครับ มันจะมี 3 อย่าง แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนใช้อันนี้แล้วกัน ก็คือผมว่ามันถนัดกว่า ผมถนัดกว่า ถ้าเป็นไอรูปวงกลมอย่างเงี้ย ก็คือเราใช้การลาก ใช่ป่าวะเดี๋ยว เราจะใช้การคลิกค้าง แล้วก็ลากไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเหมือนกับการวาดภาพอะ เสร็จปุ๊บมันก็จะตัดออกมาตามที่เรา ลากเอาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าอีกอันนึง เป็นรูปแม่เหล็กนะครับ ก็จะเป็นการ เหมือนกับมันจะเป็นแม่เหล็กอะค่อยๆดูดตาม จุดที่เรา เอาเมาส์ไปวางไม่ต้องกดค้างอะไรเงี้ย แล้วก็เอาไปถึงจุด เริ่มต้นกับจุดจบมันก็คือจะเป็นการตัดออก ในตอนนี้จะใช้เครื่องมือ อันนี้นะครับ เป็นรูป กี่เหลี่ยมวะ 1 2 3 5 เหลี่ยม ในการตัด <coughs> ก็คือเริ่มต้นเลยเราก็ สมมติว่าเราอยากจะตัดไอ้แหวนนี้ออกใช่ไหม ก่อนอื่นที่เราจะตัดเนี่ย เราจะต้อง ไปดูที่ layer ก่อนว่ามันมี layer ข้างใต้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราไม่มีนะ ให้เราสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาแล้วก็ ให้มันเป็น layer เปล่า แล้วก็ไปไว้ข้างใต้ เพื่อที่เวลามันตัดมันจะได้ มี background รองรับ สมมติว่าถ้าเกิดเราตัดรูปภาพเปล่าๆแล้วเราดึงออกมาเนี่ย มันก็ไม่มีรูปภาพรองรับถูกป่ะ มันก็จะตัดออกไม่ได้ อันนี้เราก็เลยต้องใส่ แล้วเราก็สามารถ <coughs> เราก็สามารถใส่ ล็อกเอาไว้ได้ ล็อก layer กระตุกว่ะ เราสามารถใส่ล็อก layer ได้ เพื่อที่เวลาเราเอาเมาส์ไปโดนในงานนั้นอะ ใน layer นั้นเราก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ แล้วเราก็ทำงานใน layer ของรูปภาพของเรานะครับ วิธีการตัดนะครับ ที่เราจะต้องดูส่วนต่อไปนะครับ ก็คือ feather เหมือนกับความเบลอของขอบที่เราตัดออกมา อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมปรับเป็น feather 0ลองตัดออกมาดู วิธีการตัดก็คือลากจากจุดเริ่มต้นกดคลิกไปเรื่อยๆตามที่เราต้องการให้มันหัก แล้วก็เอามาถึงจุดเริ่มต้นเอาจุดจบมาเจอกับจุดเริ่มต้นมันก็จะขึ้นวงกลมไอ้วงกลมอย่างเงี้ย ลองสังเกตที่ว่าเราเอาเมาส์ออกไปมันก็จะไม่มีวงกลมถูกป่ะ พอเอามาเจอกันปุ๊บเราก็จะขึ้นวงกลมแล้วก็กดคลิกครั้งหนึ่ง เป็นการตัดออก สังเกต feather ศูนย์ใช่ไหม เวลาเราดึงภาพไอ้ที่เราตัดออกอะดึงออกมา มันก็จะแบบมีความคมแบบ กริบอะคือมันไม่มีความเบลอของขอบเลย แต่ ถ้าเกิดว่าเราปรับ feather เป็น เลขอื่น ผมจะยกตัวอย่างให้แบบมันดูชัดๆเลยแล้วกันนะก็ ผมจะใช้เป็นเลข30แล้วกัน ลองตัดดู กระตุกนิดนึงนะครับ พอตัดดูปุ๊บ จะสังเกตว่ามันมีความโค้งมากๆ พอดึงออกมาเนี่ย เส้นขอบอ่ะมันจะเบลอมากๆก็คือมันแบบ มันเป็น feather อ่ะอธิบายไม่ถูกอ่ะ อะไรประมาณนี้สำหรับรูปภาพอย่างนี้นะครับผมจะใช้ประมาณ 3-5 แล้วกัน เดี๋ยวลองตัดดู ผมจะตัดรูป นิ้วกลางนี่นั่นนะครับ ก็ปรับเป็น feather ประมาณ5แล้วก็เริ่มจากจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นเนี่ยจะใช้จุดไหนก็ได้เราจะไปเริ่มจากตรงกลางเลยก็ได้หรือว่าจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะครับ ยิ่งเราต้องการให้งานมันละเอียดมากเท่าไหร่อ่ะ เราก็ยิ่งต้องกดให้มันถี่มากเท่านั้น สมมติ ความโค้งของแหวนตรงนี้นะครับ แล้วก็กดค่อยๆกดทีละจึกอ่ะให้มันแบบให้มันโค้ง ไปประมาณนี้ แล้วก็ กดไปเรื่อยๆนะครับตามเส้นขอบของงานที่เราต้องการจะตัดออก สมมติว่าเราตัดผิดเห็นไหมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเกินเข้ามาข้างใน เราสามารถใช้ปุ่ม delete บนคีย์บอร์ดอะลบไปได้ แล้วก็มาไอ้นี่ใหม่ การกด delete บนคีย์บอร์ดเนี่ยเป็นการ ลบออกไป1จุดที่เราคลิกมา ถ้าว่าต้องการ ลบไปเยอะใช่ไหม แล้วก็กด หลายๆครั้งอะไรเงี้ยตามที่เราพอใจ สมมติว่าเราซูมภาพเข้ามาใช่ไหม แล้วแบบมันตันเห็นปะผมจะใช้เมาส์เลื่อนออกไปข้างนอกตามทิศที่เราต้องการจะไป เพื่อให้รูปภาพเนี่ยมันดันไปเรื่อยๆก็คือแบบมันจะขยับตามอ่ะ ลองดูตรงโค้งตรงนี้ใช่ไหมถ้าว่าเราต้องการให้มันโค้งแบบดูโค้งจริงๆอ่ะไม่ดูเป็นเหลี่ยมๆอ่ะแล้วก็กดให้มันแบบ เป็นจุดติดๆกันอ่ะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดไปเรื่อยๆจน มันไปถึง จุดเริ่มต้นที่เราตัดเอาไว้ เดี๋ยวรอแป๊บนึง <coughs> ผมตัดแบบนี้เลยกันจะได้แบบเร็วๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ พอมันมาถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บ จะสังเกตว่าเราปรับ ฟีเตอร์ไว้ที่ 5 ใช่ไหม มันจะไม่เหลี่ยมตรงๆเหมือนกับศูนย์ เหมือนกับฟีเตอร์ศูนย์ เดี๋ยวเราลองดึงรูปภาพออกมาใช้ดีกว่า แล้วก็ไปที่ ไอเครื่องมือเนี่ย move to อ่ะก็คือกดตัว V ใช่ไหมคีย์ลัด แล้วเราก็คลิกตรงไหนของภาพก็ได้ที่เราตัดเอาไว้ ดึงมันออกมาเลย จะสังเกตว่า ผมสามารถถอดนิ้วออกมาได้แล้ว อะไรเงี้ย แล้วก็ สมมติว่าผมจะเอาไปไว้ในงานอื่นใช่ไหม แล้วก็กดเปิดแท็บอีกแท็บหนึ่งอะ แล้วก็ทำให้แบบ มันเป็นอย่างเงี้ย สมมติว่าอีกงานหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็กดลากไปวางเลย ก็คือ layer ไอตัวนิ้วกลางเนี่ย ก็คือจะตามไปด้วย อะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ